รถฮิตแบรนด์เมืองไทยที่ขับไปไหนก็ส่งเสริมภาพลักษณ์ให้คุณดู Luxury วันนี้บุกมาถึงสาขาระยอง ไปดูกับ Toyota Camry สองจุดห้า Sport ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลต้นๆ กับราคาค่าตัวเพียงแค่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ภายในเจ้าคันนี้ครับผมได้พวงมาลัย multifunction มาพร้อม Adaptive Cruise Control มาแล้วนะครับผม เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับผม ไปคันต่อไปกันเลยครับ ไปกับคันต่อมาครับผมสีแดงแรง สาม เท่ากับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า กับราคาค่าตัวเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผ่อนไปเลยครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผม มี Adaptive Cruise Control มาให้พร้อมกับแดชบอร์ดที่ตัดด้วยลายไม้แบบนี้ดูหรูหรามากมาพร้อมกับไฟ Ambient Light คุ้มค่าน่าใช้ให้ภาพลักษณ์ Luxury สุดๆ คันต่อมากับ Honda Accord หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลเท่านั้น กับราคาค่าตัวเพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท หรือผ่อนไปเลย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท คันนี้พวงมาลัยได้ Multifunction มี Adaptive Cruise Control มาให้ มีระบบโหมดการขับขี่มาให้แบบ สอง โหมดทั้งโหมดสปอร์ตและ Econ Mode ซึ่งประหยัดน้ำมันมากๆ และทั้งหมดนี้คือรถฮิตแบรนด์เมืองไทยที่ให้ภาพลักษณ์แบบ Luxury Car นะครับผม เราดูแลให้คุณแบบถึงอกถึงใจ กับการรับประกันสูงสุดถึง ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร ในดูแลในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู สนใจคันไหนทักเราเข้ามา CarX ทุกการขับขี่มีรอยยิ้ม